หนูยิ้มหนูแยม้มมาแท็กของฝันให้เพื่อนเพื่อนเพราะหนูยิ้มหนูแย้มอะจะจบปนหนึ่งแล้วนะคะจะขึ้นปอนสองพรุ่งนี้จะเป็นวันที่แบบมีปาร์ตี้ที่โรงเรียนแนมะ่ปุ๋ยก็เลยจะหาของเล่นเล็กๆน้อยขนมเล็กๆน้อยให้เพื่อนๆหนูยิ้มหนูแย้มนะคะเพื่อนเพื่อมีกี่คนยี่สิบคนนะคะก็ช่วงนี้โควิดเนาะแม่ปุ๋ยก็กะว่าจะแยกเป็นถุงเป็นถุงเลยะจะได้แบบ่ต่องอใช่หนึ่งคนโอ้โหนี่ทำาป็แท็กอย่างนี้ล่ะ หนึ่งคนนะคะแม่ผุ๋จะมีแพ็คอ่าใส่ของเล่นตรงนี้นะจะเป็นแว่นตาเลืองแสงเอาของเล่นแล้วก็พร้อมอันนี้ด้วยใช่ใช่ของเล่นเป็นแว่นตาเลืองแสงนะคะเด็กๆต้องเล่นตอนกลางคืนนะบอกเพื่อนๆด้วยนะไม่ต้องเล่นตอนกลางคืนเล่นีนห้องได้โอเคปิดทอมานได้หนึ่งคนก็จะได้ของเล่นหนึ่งชิ้นแล้วก็จะได้นี่เลยไม่ดิขนมคนละห้าถุงเลยค่ะลดดีไหมแม่ผู๋จะเทอย่างนี้นะอ่า โอ้นี่นะคะหนูยิ้มหนูแย้ไม่ปืยของหนูยากเทได้ไหมเทได้ไหมเย่เราจะคานรถให้เพื่อนเลยนะใช่ใช่คานรถให้เพื่อนนะข้ากับมันเลยโอ้โหห้าชิ้นนะคะ1 2ึ่งสองสาสี่ห้าเยแล้วก็ปิดถุงซิปล็อคอันนี้คือ1คนนะคะเดี๋ยวลำ เราจะทำยี่คนก็คือ20ชุดนะคะอันนึงคนมาตรงนี้นะอ่านี้ม่ยาเ่อโอเคสองสามอุ้ยยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยเพิ่งเห็นมันมีแบบนี้ด้วยไม่เหมือนกันอ่ะมันเป็นยังไงไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงไปดูเพื่อนที่โรงเรียนนะคือหัวใจสีแดงกับสีเหลืองอ่ะอันนี้เป็นหัวใจส่วนอันนี้ไม่ใช่หัวใจเอาหัวใจทำไมกับไม่ใช่ แดงให้ผู้ชายอ่ะไม่รู้อันนี้ก็คือแล้วแต่เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เพื่อนแกะนะให้เพื่อนดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไงอ๋อนี่ออลเรนสีส้มอันนี้สีแดงเรดเอ้ยมันต่างกันยังไงมู้เนาะโอเคได้เอามาจัดต่อจัดต่อโออย่างนี้ดีไหมอ่ะแม่ปุ๋ยจะเป็นคนใส่อันนี้ให้ แล้วหนูยิ้มก็ใส่มัดเมโล่ลยืนให้ก็เอามาให้หนูย้มซิอ่มให,หนูย้มซิปเอามาทางนี้นี่เดี๋ยวเราจะย้ายทําเป็นเขาเรียกเป็นแผนกแผนกไปเลยนะแม่ปุ๋ยนะคะจะเป็นแผนกใส่ของเล่นค่ะอใส่ของเล่นไปแล้วก็ย้ายให้หนูยิ้มหนูยิ้มก็จะใส่ขนมค่ะแล้วหนูย้ำก็จะปิดซิปโอเค นุยแย้มลองนับดูซิครบมา20อา้านับอันนี้มาวางตรงนี้ค่ะต่นี้เราคิดว่ามันครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมานับกันนะนุยแย้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมันล้นอ่ะนี่ดิอ่ะเทสองเสามสี่ น้ำแล้วมันโตนี่สิถึงสุดท้ายเดียวยวเดวตอนนี้นับใหม่สิบเจ็เก้าเ้างไปถงเลยสิโอเคอ่ะมาอันนี้ยี่สิอันนี้เพือจะเอาหนึ่งสองสาี่ห้าออมา โอเคอ่ะตอนนี้นะเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงกันนะคะโอเคไม่ไม่ไม่เท่นี้ค่อยค่อยเรียงอย่ายงนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ใส่ลงไปเอออันนั้นหนูยิ้โฟลนกันนะนุกไม่คุ้มทำไม่คุ้มถามแล้ก็เรียงนี้ฮะ <Huh? S 2> ไม่เล <Hello. S 2> ี้ยงไหนไมถืออย่าอยู่ไหนใต้ต๊ะเหรอเนี่ยเอ <c oughs> ้โหหนูยิ้มปล่อยเลย อาจจะมีรูปนะคะหรือวิดีโอถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะมีรูปวิดีโอหรือรูปภาพนะคะแม่ปุ๋ยจะแปะไปให้ท้ายคลิปนะคะคงั้นสําหรับคลิปนี้นะแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะพวกเราขอตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย